เกิดเหตุรถชนตกลงกันไม่ได้ ใครมีหน้าที่ในการชี้ขาด เพื่อนๆคะ การชี้ขาดในชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นโรงพัก พนักงานสอบสวน หรือที่เรามักเรียกติดปากกันว่าร้อยเวรจะเป็นผู้ชี้ขาดตามพรบจราจรทางบกค่ะ ซึ่งการชี้นะคะจะมี 2 กรณีด้วยกันคือ 1. ประมาทฝ่ายเดียว 2. ประมาททั้งสองฝ่าย หากทุกฝ่ายนะคะ ยอมรับการชี้ขาดของร้อยเวรฝ่ายผิดยอมรับผิดชดใช้ให้อีกฝ่ายหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างประมาท คนขับแต่ละฝ่ายก็เยียวยาดูแลตัวเอง และผู้โดยสารของทั้งสองฝ่ายร่วมกัน จบได้ในชั้นพนักงานสอบสวน จะถือว่าเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย เจรจากันด้วยดี ประนีประนอมและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันตามหลักมนุษยธรรม ถือว่าดีที่สุดค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมอาจารย์แดงค่ะ